วันนี้เป็นเรื่องของกล่องแท้ปลอมนี่ลูกค้าเอานาฬิกามาเทรดครับ เอ๊ะทำไมกล่องมันแปลกๆ กล่อง AP เนี่ยในตลาด resale ซื้อขายกันอยู่ที่ สองหมื่น บาท
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ราคาแพงนะครับ
ได้ได้ของปลอมไปเนี่ยรู้เรื่องเลยนะ
รู้เรื่องเลยหายไปแล้วสองหมื่น
หายสองหมื่นนะหายสองหมื่นนะ
ผมจะบอกว่าของแท้ปลอมทุกอย่างบนโลกนี้ให้สังเกตจุดที่เล็กที่สุดก่อน แต่ดูฝาของปลอม
กล่องปลอม
อ่า เอาแค่ที่ตาเห็นก่อน เห็นขอบไหมครับ ขอบขาวๆ ผมเอามือเกี่ยวเนี่ยเห็นแล้ว ความหนาเนี่ยคนละแกรมเลย คนละแบบ ความหนาคนละแกรม อยากให้ดูความคมของเหลี่ยม ไม่รู้จะ เนี่ยคมมาก
คมมาก
คือมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบเอาไม้วัดมุมมาวัดนี่คือเก้าสิบ
อืม
องศาแล้วก็เข้ามุมเลย
หมอนของแท้ครับ จะเป็นอย่างนี้
หมอของปลอมจะแบบไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่
<laughs> แข็งมาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Crazy Dial Channel นะครับวันนี้เป็นเรื่องของกล่องแท้ปลอมนี่
ครับ คือเราไปเจอเคสมาพี่ต้น
ถูก
พี่ต้นเล่าเคสให้ฟัง
ก็คือลูกค้าเอานาฬิกามาเทรดครับ
ครับ
แล้วก็เอากล่องมาให้
อือฮึ
เราปรากฏว่าเราก็ เอ๊ะ ทำไมกล่องมันแปลกๆครับ
กล่องมันแปลกๆ
ก็เลยดูว่า เออ น่าจะเป็นกล่องของปลอม เราก็เลยเอากล่องอีกใบหนึ่งที่เป็นของแท้แน่ๆเนี่ยมาเทียบให้ดู
ครับ เป็นจุดๆไปเลย
นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ว่าแท้ปลอมยังไงเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กด กดทุกอย่างให้ผมด้วยนะครับ
กดอะไร มีอะไรให้กดกดไป
เออ กดให้หมดเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปกด dislike
ไม่ใช่
หรือว่าเราออดอ้อนน้อยไป เราก็เลย เอ้ย เราต้องรีบพูดก่อนที่เราจะนำเสนอเรื่องราวสิ
กดติดตามให้ผมหน่อยครับ
โอเค เราพูดเรียบร้อยแล้วมาเรามาเข้าเรื่องกล่อง
ครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องไม่แท้กันก่อนดีกว่านะครับ คือใบนี้
อ่ะ ใบนี้
อ่าโอเค นิวเล่าเลย
อ่ะ จากภายนอกก่อน ถ้าสมมุติว่าตาเราเห็นจุดแรกเลย
ใช่
คือเราเห็นโดยยังไม่ต้องอ่านนะ เอาไม่อ่านตัวอักษรก่อน เอาแค่รูปลักษณ์กล่องก่อน
ขนาดเนี่ย
มันจะขนาดเล็กกว่า
ถูกครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาถือมากล่องเดียวล่ะ เราเอาขนาดเป็นที่ตั้งไม่ได้ดิพี่พี่ต้น
ไม่ได้ถูกต้องลำบากเหมือนกัน
อ่ะ ทีนี้เรามาดูตามจุดเล็กๆของกล่อง ผมจะบอกว่าของแท้ปลอมทุกอย่างบนโลกนี้ให้สังเกตจุดที่เล็กที่สุดก่อน หมายความว่าจุดที่เล็กที่สุดอ่ะ มันจะทำยากที่สุดแหละ
อ่า
ในรายละเอียดที่เล็กที่สุดนะครับซึ่งตัวเนี้ยผมให้ดูกล่องแท้ฝานะ
ครับ
อ่ะ ฝาดูฝาสี่มุมตรงมุม
ฮึบ ฮึบ
ฝาสี่มุมตรงมุม เขียวไม่มี
เสมอกันครับไม่มีรอยต่ออ่า
ใช่เขียวเสมอกัน อ่ะเอา เอาแค่นี้ก่อน แต่ดูฝาของปลอม
กล่องปลอม
อ่ะ เอาแค่ที่ตาเห็นก่อน เห็นขอบไหมครับ ขอบขาวๆ คือรายละเอียดของรอยต่ออะครับ มันจะไม่เหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็เผยออีกแล้ว เนี่ย ผมเอามือเกี่ยวเนี่ย เห็นแล้ว สองมุมเนี้ย
ใช่
มันมีรอยต่อ
อันนี้ก็มีรอยต่อแต่ว่ามันจะเนียนมาก
มีรอยต่อนะแต่ว่าเรียบเนียนมาก เขี่ยก็ไม่โผล่ เราใช้มือเขี่ยๆเอาก็ได้ครับ เนี่ยเราก็จะเห็น และยิ่งสัมผัสในการจับจับขึ้นมา
กระดาษคนละแบบเลย
เนื้อกระดาษเนี่ย คนละต้องบอกว่าความหนาเนี่ยคนละแกรมเลย
อืม
คนละแบบความหนาคนละแกรม อันนี้นี่ดูบางกว่าเยอะ
เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ทำไมเราต้องมาทำเทปกล่องปลอม กล่อง AP เนี่ยในตลาด resale ซื้อขายกันอยู่ที่ สองหมื่น บาท
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ราคาแพงนะครับ
ได้ได้ของปลอมไปเนี่ยรู้เรื่องเลยนะ
รู้เรื่องเลยหายไปแล้วสองหมื่น
<laughs> หายสองหมื่นนะหาย สองหมื่น นะ
เอาไปทำอะไรได้เยอะนะสองหมื่น
ครับใช่ ก็ซื้อเมมได้วันนึงอะ
อ่ะ
ซื้อเมมได้วันนึงอะ
เรื่องฮะ
<laughs> ใช่
กำลังจะปล่อยไหลแล้ว อันนี้เล่นปล่อยจิตใต้สำนึกออกมาตกใจเลยเอามาต่อเรื่องกล่องอุ้ยภรรยามาแล้วโอ้ไม่น่าเงียบเลย
<laughs>
ต่อเรื่องกล่องเรื่องฟอนต์ฟอนต์ตัวอักษร
ครับ
ฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยมันรวมไปกับเอารวมไปกับเนื้อผิวนะ ผิวกล่องปลอมเนี่ยจะเงา
อืม
รู้สึกเลยจับดูรู้สึกเลยว่าเงา ถ้าส่องกับแสงก็น่าจะเห็นความเงานะครับ ของปลอมจะเงากว่า ของแท้จะดูเป็นสีเขียวด้านๆ ซึ่งสีใกล้เคียงกันนะ แต่พอส่องแล้วอ่ะมันจะมีเขียวแบบติดเงา
อืม
แต่เขียวแบบด้านเลยไม่ค่อยดูดแสง นี่คือจุดแตกต่างของเรื่องผิวสัมผัสตัวฟอนต์เนี่ยครับ
อืม
ตัวของแท้จะเป็นเหมือนปั๊มลงไป มีความรู้สึกของการนูน แต่เนี่ยเหมือนสกรีนเฉยๆ สกรีนลอยๆ
เออสกินลอย
สกรีนลอยๆ กับของแท้จะเป็นปั๊มๆของปลอมจะเป็นสกรีนลอยๆ
ๆอ่า อ่าอ่าอ่า ใช่ ใช่
อ่ะอันนี้คือง่ายๆที่สังเกตชัดๆเลยจาก
อ่า
กล่อง ต่อไปยังไงต่อดีอ่ะกล่องด้านในดูตัวกล่องด้านใน
ตัวกล่อง กล่องด้านในอ่า กล่องด้านใน
เอาเล่มออกก่อน มีเล่มปลอมด้วยนะ
มีเล่มปลอมด้วย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่กล่องก่อน
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเล่มปลอม
ตัวนี้จะสังเกตว่า
ถาดคนละสี
ถาดเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ถาดของปลอมนะครับ ตัวขอบถาดอ่ะจะกว้างค่อนข้างกว้าง
กว้าง และเป็นสีเขียว
กว้างๆหนาๆกว้างๆหนาๆและขอบนอกขอบนอกเขียวนะครับ แต่ขอบในอ่ะสีดำกว้างๆหนาๆแต่ของแท้เป็นสีดำหมดเลย
อ่า
และตัวขอบด้านในเนี่ยครับจะเป็นขอบเป็นเล็กๆ จะเล็กกว่าลองดู คือคนละแบบกัน
ใช่ คนละแบบเลย
ใช่ครับมันคนละคนละไซส์กันเลย ตัวขอบ
เอากล่องไม้ก่อน แล้วเดี๋ยวไฮไลท์ด้วยเล่มเลยนิว
อ่ะ โอเค อ่ะกล่องไม้จุดสังเกตกล่องไม้คล้ายๆกล่องกระดาษเหมือนกันนะพี่ต้น
จบเลย ใช่
กล่องไม้อะความคมของเหลี่ยมอยากให้ดูความคมของเหลี่ยม ไม่รู้จะเอามุมไหนให้เห็นแต่เดี๋ยวจะ insert ให้เนี่ยคมมาก
คมมาก
คือมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบเอาไม้วัดมุมมาวัดนี่คือเก้าสิบ
อืม
องศาแล้วก็เข้ามุมเลยแต่ถ้าของแท้เหมือนจะเก็บคม
อันนี้จะเก็บ เก็บคมมาแล้ว
เก็บคมของของขอบอะครับเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่คมจะมน
ใช่
จะมนของปลอมนี่จะคมมาก ความแหลมของมุมนี่คนละเรื่องกันเลย
แล้วข้างในครับ
นะข้างใน
อึ๊บ
ชึบ
อ่าไม่เป็นไร มันคนละรุ่นแต่ว่าใกล้เคียง ดูหมอน
นะหมอนหยิบหมอนออกมาครับ
ดูหมอนนิว หมอนของแท้ครับ จะเป็นอย่างนี้
หมอนของปลอมจะแบบไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่
<laughs> อันนี้ แข็งมาก อันนี้จะแบบ
เนี่ยไม่ค่อยเด้ง
หนังนิ่มๆเนียน
ใช่ครับมันมีความแข็งแล้วก็ความไม่คืนตัวของปลอมมันครับ
ๆใช่ แล้วก็อันนี้จะแบบเหมือนดูทำไม่ค่อยดีอะครับ
ใช่อันนี้ตามขอบก็จะแบบไม่เรียบเสมอกันดูงานไม่เรียบร้อยถ้าด้านในจะเห็นว่างานไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อย แล้วก็ แล้วก็น็อตตัวนี้ครับที่ต่าง
อ่าน็อตของแท้เป็นน็อตที่เป็นปากลบอ่าแต่ของปลอมอ่ะใช้น็อตแบบเล่นใช้น็อตไม่เหมือนนี่ผมว่างงเหมือนกันนะ
ปากแบน <laughs>
เป็นน็อตแบบปากบวกอะครับ ใช่ เป็นน็อตสี่แฉก จริงๆน็อตนี่มันน่าจะทำง่ายนะ แต่ว่าคงแบบใช้
ใช่
อ่ะ หยิบอันนี้ เจออันนี้เอาอันนี้ก่อนเลย
ใช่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 
<laughs> คือความใส่ใจไม่เท่ากันแหละจริงๆถ้าใส่ใจอีกหน่อยหนึ่งมันน่าจะคล้ายกว่านี้
ถูก
แต่ก็นั่นแหละของปลอมก็คือของปลอม
ครับ
ปึ๊บ ตัวอักษร
เล่มมา
ตัวอักษรของของแท้นะครับ เหมือนกับว่าเขาพิมพ์อักษรไปก่อนแล้วค่อยเคลือบ เพราะฉะนั้นผิวจะ ผิวจะอยู่ใต้สารเคลือบผิวของตัวอักษร แต่ว่าของปลอมเหมือนเคลือบไปแล้วค่อยมาปั๊มทีหลัง
เอาถูก
จะจับได้ถึงตัวอักษร ตัวอักษรจะลอยอยู่เหนือสารเคลือบกล่อง
ถูก
ก็จะใช่ใช่จะนูนๆมาจับแล้วจะรู้สึก
นูนๆมา อ่า
ซึ่งตรงข้ามกับกล่องกระดาษนะ
อ่า แล้วก็สุดท้ายตัวเล่มครับเห็นง่ายมากๆเลยว่าเป็นของไม่แท้
พี่ต้น
เพราะว่ามันหนามากๆ กระดาษที่ใช้นะครับ รูปแบบที่ใช้เนี่ยไม่เรียบร้อยเลย ถ้าของแท้เนี่ยมันจะมีคาดตรงนี้ไว้ให้เหน็บการ์ด
อืม
ตรงนี้ก็คือเรียบไปเลยนะครับ คู่มือเล่มหนาเบ้อเริ่ม
ซึ่งไม่เหมือนของแท้ก็คือ
ซึ่งไม่เหมือนเลย
จะบางและดูงานจะดูประณีตเรียบร้อยกว่า
ใช่ครับ
คือเล่มเนี่ยถ้าใครมีของแท้อยู่แล้วอยู่ที่บ้านนะ
หยิบมาดูได้เลย
ไม่ไม่พลาดหรอกเรื่องเล่มเนี่ยไม่พลาดหรอกถ้าเอาของแท้หยิบมาดู
ใช่ ตรงนี้ก็ค่อนข้างเห็นชัด
ครับ
นิว เราก็จะบอกว่ามันของปลอมเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มมีระบาดในไทยมาก
เยอะแล้วก็ใกล้เคียงความจริงขึ้นไปเรื่อย
ต้องระวัง อ่า ต้องบอกว่าพวกเขาเก่งขึ้นเรื่อยๆ
ๆใช่เพราะเขาก็เอาแบบมาจากของแท้นี่แหละ
นะครับ ใช่ แล้วก็แกะ
แล้วก็พยายามทำให้มันเหมือนที่สุดแต่ว่าเครื่องจักรมันคนละตัวกันต้องบอกว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนหรอกพยายามจำลักษณะของการแท้ปลอมไว้จำให้มันเป็นจุดตายไว้
ใช่ครับ ใช่ครับก็ดูไม่ยากครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าพี่ๆคนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนไปเจอกล่องแล้วรู้สึกแปลกๆ
อือฮึ ครับ
ก็ inbox มาถามได้โทรมาถามได้เราช่วยดูให้นะครับ
ใช่
ก็ครั้งละห้าร้อยบาท เอาไม่ใช่
<laughs> โอ้โหเรียกเก็บตังค์แล้ว
ล้อล้อเล่น ล้อเล่นฮะล้อเล่น
ก็คือเคล็ดลับก็คือดูเรื่องความละเอียดไว้ผมอยากให้ดูความละเอียดของรอยต่อของวัสดุของอะไรของปลอมไม่มีทางลงทุนเท่าของแท้ไม่งั้นเขาไปทำของแท้เถอะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับงั้นงานมันจะไม่ดีเท่าไม่เนียนเท่านะครับ
ครับ ครับ
ก็วันนี้ยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนหวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์
ใช่
ในการดูของแท้ของปลอมสำหรับกล่อง
ครับ
AP นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีหัวข้อมีเรื่องที่สนใจอยากให้เราทำเป็นเทปออกรายการเป็นความรู้ให้กับทุกคนก็
ฮะ ฮะ หรือเราไปเจอ
อ่าไปเจอ
เจออะไรใหม่ๆอะไรแปลกๆเฮ้ยมีปลอมแบบใหม่น่านำเสนอเดี๋ยวเราก็จะเอามาออกเหมือนกัน
อ่า เราจะเอามาให้ ครับวัน
อยากรู้อะไรบอกเราแล้วเราอยากบอกอะไรเดี๋ยวเราก็เอามาบอกเหมือนกัน
เรา เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ครับ
ครับ วันนี้ก็ลาทุกคนเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ